สวัสดีทุกคนด้วยครับผมอยู่กับผม Winning Gamer S วันนี้เราจะมาทำคลิป Among Us นะครับ เพิ่มเสียงแป๊บ โอเค เริ่มกันเลย อืมอันนี้กัน ได้เป็นสีเหลืองส่วนเราได้เป็นสีเหลือง ใส่ชุดอะไรดี เป็น มันตัวแปะไปแล้วกัน อย่าเพิ่งเริ่มเชียว ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ ไม่ใช่ ฟ้าอ่อนมีคนเป็นเนื้องั้นเป็นสี ดำแล้วกัน เหมือนกัญชา ไม่ดำละ นี่ โอเค เดินเร็วนะเนี่ย สตาร์ทเลยกันบอกเขาว่าสตาร์ท เย่ นี่ก็หล่อ ขอเริ่มนะชัยโย อ้าว เย่สี่สามสองหนึ่งโอ้ย นี่มันเลยจะสตาร์ท สตาร์ทแล้วมันก็มี โอเค ดูกันว่าเป็นไหม
ขอตอบเป็นกรดซาลิไซลิกค่ะ ที่มีสูตรเคมีก็คือ ซี เจ็ด เอช หก แล้วก็
โอเคท่านผู้ชม คิวเมทธรรมดาฮะ โอเคทำ quest ตรงนี้มี quest เปล่า มีห้องไฟ เอ้ากดทำไม โอเคโหวตไอ ไอซีทีไหนอะ
แพงช่วยในการลดลดสิว แล้วก็ไปกระตุ้นผิวหนังช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น
โอเค ไป ไม่ได้เป็น ใส่ร้ายผิดคนอะกดปุ่มแต่แรก มันจะไม่ได้เป็นเสมอทุกคน เบาเสียงก่อน เดี๋ยวดังไป ทำไมเขาไปกันเร็วจัง โอเค มาต่อ ท่านผู้ชมครับ เราเปลี่ยนห้องกันดีกว่าครับ เจอกันอีกแมปโอเคท่านผู้ชม อันนี้ผมสร้างเอง เร็วปะ ประมาณนี้ได้คิวบิก มา อันนี้ อืม ปรับอันนี้เหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ การแปลงร่าง เย่ เขาไม่มาใช่ไหม ถ้า ถ้าไม่มา ไม่มามากกว่าสิบคนผม อืม ใคร ถ้า ถ้าไม่มาสิบคน นี่คือผมไปโลกอีก ถ้ายังไม่มาผมจะไปเล่นโลกคนหนึ่ง ในสาม สอง หนึ่ง ไม่มี เจอกันอีก โอเคท่านผู้ชมผมเกิดมาแล้ว เป็น เออ เออ เวิร์กดีกว่า ไม่ได้ ฟังเนี่ย อืม เป็นอันนี้ดีกว่า
โซเดียมไฮโดรซัลไฟต์ค่ะสูตรเคมีก็คือ เอ็น เอสอง
มา
เอช สอง แล้วก็ โอ
เออ ไม่เป็นดีกว่า ใส่ชุด นี่ โอเค ถูก บอกให้เขาเริ่มแล้วกัน เต็มแล้ว เมื่อไหร่จะเริ่ม มี ญี่ปุ่น อยู่จีน ดูไม่ออก โอเค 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 รอ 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 โอเค ได้ละ อ้าว ไม่เริ่มสักที สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค เราดูกันเลยว่าได้เป็น Imposter หรือ Crewmate อยากได้ Imposter แบบกลายร่างได้ แปลงร่างได้ แปลงร่างแอบไปฆ่าคนอื่น <laughs> มา crewmate ครับผม แบบ crewmate ธรรมดาอีกแหละ โอ้ท่านผู้ชมมันยาก มี quest ทำความสะอาดท่อ ตรงนู้น เตอร์ ไปด้วยกันไซโยนาระ <laughs> ไม่รู้จักแค่เล่นเล่น ฉัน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  เอ้า ผิดอะไร เออ เจอ เอ้ย เดี๋ยว อ๋อ ค่าเอง report เอง คนญี่ปุ่นเป็น โอ้
ตอบเป็นโซเดียมโบเรตค่ะ มีสูตรเคมีก็คือ
คลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อยนะครับ
บีเอ็นสองโอ เอช ใหญ่ บี สี่ โอ ห้า
อืม ให้ อืม ผมแนะนำให้ดู ให้ดูช่วงเวลาที่ว่างๆ อืม อืม โหวตคนไหนดี สีแดงแล้วกัน ชื่ออะไรนะ ทำไมมันเร็วจัง โอ้โห ทำไมไม่ให้มันเท่ากันเลยเลย ขยันกดจริงๆ แล้ว อืม โหวตไอ้นี่เหมือนเดิม เอาบวกอะไร เข้าใจ โอ้โห ดูท่านผู้ชม skip โหวต แล้วก็ไอ้สีน้ำเงิน แล้วก็ไอ้ข้างบนสีน้ำเงิน ผมดูไม่ทัน
ลูกชิ้น
ต่อ
บดปลาบด
ยังไม่มีใครทันตายเลย นี่ก็ นี่ก็กดปุ่มอะไรกัน
แต่สาระแป้งนี้นะคะ คือให้ใช้
โอเค ไอ้นี่ปลอดภัย ตอนแรกนึกว่าเป็น
หรือว่าใช้เข้าไปทำความสะอาด
เสร็จพอดี อืม อันนี้ไม่ได้เป็นแปลว่า นี่ เดี๋ยวผมมาท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมผมมาละ โอเค โอ้โห new book เป็นไหม เป็นไหม ไม่ มั้งนะ เฮ้ย impostor มีสามคนไม่ใช่เหรอ เฮ้ยสองสองสอง ทำ quest ตรงนี้ โอ้เขาไปไหนอะ เอ้า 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 หายไปไหน โอ้วาร์ปได้ด้วย เป็นแน่นอนเอ๊ะ อันนี้ฉันตายแน่นอนสีแดง โอเค สีน้ำเงินตาย อ้าวแปลว่านี่สีม่วงเลย ชื่ออะไรอ่ะ จากการนั้นเตะมันออกจากยาน เยี่ยม ถ้ามันไม่ได้เป็นแปลว่าสีแดงมันมีโอกาสที่จะเป็น เกมจบไหมไม่ โอ้ยกดอะไรนักหนา พิมพ์อย่างนี้เลยโอ้ อะ เบส อืม คิดว่า อันนี้เป็นแน่นอน ใครนะก็โดนจนได้ เอ้ยเดี๋ยว อ๋อสีไหน บ๊ายบาย เจอกันในในสวรรค์ ชนะหรือไม่ชนะ โอ้ยสิบเก้าแล้ว ผม ท่านผู้ชมผมไปซื้อของดีกว่า ตรงเนี้ย มันมีสามพันเก้าสิบตัวแล้ว รอไป ไม่ใช่อันนี้ เออ เนี่ยผมต้องการไอ polus costume มากที่สุดแล้ว เนี่ย ได้ได้ หิมะด้วย แล้วก็ได้พื้นหลังไอ้พวกนี้ด้วย แล้วก็มี อู้ สลามน้อย โอเค ซื้อเลย โอเค เสร็จแล้ว ผมจะจัดให้มันได้โพลัสตรงนี้ ใช่ เสร็จแล้วเถิดได้เลย ที่เหลือผมไม่เอาละ ของผม โอเค ดูดีนะผู้ชม นะสำหรับวันนี้น่าจะได้เวลาสมควรนะครับ ผมขอจบที่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย